รถคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยไร้ที่ติจริงๆแล้วก็สดด้วยนะคะเหมือนคนขายเลยยังไงอย่างนั้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวรถนะคะใครที่มองหารถปีใหม่ๆนะคะรถไม่เคยชนก็แนะนำตัว ToyotaYaris คันนี้เลยนะคะแรงได้ใจจริงๆค่ะ
พามาชมกันอีกแล้วนะคะกับตัว ToyotaYaris หน้าใหม่นี่เลยนะคะ ปี 2018 ตัว E นะคะ สวยสดอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้ามีการแลกเทิร์นมานะคะ สภาพสวยสดมาก ให้ดูรอบตัวรถนะคะ แต่งมาอย่างหล่อเลย สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กมาลายใหม่ด้วยนะคะ โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าใครช้านี่พลาดแน่ๆนะคะ มาไวไปไวจริงๆนะคะ นี่เชื่อเลยว่าอยู่ไม่กี่วันนะคะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว <laughs> รถสวยจริงๆนะคะ สเกิร์ตรอบคันก็ให้มาแต่งแบบเต็มๆเลยนะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังอะไรมาให้แล้ว ล้อแม็กอย่างสวย ยางยังใหม่อยู่นะคะ ขับได้อีกนานนะ นี่ นานๆทีจะมีคันสวยๆแบบนี้โผล่มาให้เห็นนะคะ ความเดิมของเขานี่จัดเต็ม เดี๋ยวมิ้นพาไปดูอีกเช่นเคยนะคะ แบบที่เคยพาพี่ๆทุกคนดูนั่นเองนะคะ การชนการคว่ำมีมาไหม รายละเอียดต่างๆมิ้นให้ดูหมดเลยนะคะ พวกน็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โฉมนี้นะคะ เป็นโฉมที่ลูกค้าเขาค่อนข้างนิยม มาดูกันที่ภายในนะ ไมล์แค่ประมาณ 120,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ เราจะไม่กรอไมล์นะคะ อันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ ภายในเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้านะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นพวกวิทยุเครื่องเสียงมาแบบนี้ให้นะคะ ใครอยากได้เบาะหนังก็ไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยนะคะ แต่เบาะผ้าข้อดีของเขาก็คือไม่ร้อนนั่นเองนะคะ นั่งสบายตัวนั่นเองเนาะ ภายในสีดำนะคะ สดไม่มีรอยเปื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาใช้น้อยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ภายในสะอาดนะคะ เขาเป็นคนรักรถด้วยนั่นเองนะ ป้ายทะเบียนแจ้งย้ายได้นะคะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพได้นะคะ ภายในของเขาก็กว้างขวางนะคะ สไตล์ของตัว ToyotaYaris แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันที่ตะเข็บนะ ตะเข็บด้านท้ายของเขาเป็นตะเข็บเดิมนะคะ น็อตเดิมนะคะ ทุกคันของมิ้นแทบจะเดิมเดิมกันหมดเลยมั้ง 100% เนี่ยนะคะ เพราะว่าขายแต่รถสวยๆนะคะ รถชนรถคว่ำเราไม่เอามาเลยนะคะ เราจะสแกนให้ลูกค้าก่อนนะคะ นี่การันตีว่ารถบ้านคุณMintนี่สวยทุกคัน สดทุกคัน ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายนี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่เคยมีชนท้ายมานะ เพราะว่าถ้าชนท้ายมาเนี่ยก็จะมีการทำพ่นสีมาใหม่นะคะ พวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆก็จะหายไปนะคะ แต่ว่านี่คือเดิมๆของโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่พวกน็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขันทำสีหรือแกะออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตะเข็บนะคะ ด้านข้างนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆยังคงเดิมเหมือนเดิมทุกชิ้นนะคะ แบบนี้ก็คือไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ 1,000,000%เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคันนะคะที่เม็ดอาร์คจากโรงงานยังอยู่ อันนี้คือแน่นอนว่าไม่มีเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าบางคันมาไม่มีเม็ดอาร์คอันนั้นให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะ ว่ารถอาจจะมีอุบัติเหตุมาเนาะ นี่มาที่ด้านหน้านะคะ คานด้านหน้าซ้ายขวายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการถอดแกะทำสีใดๆเครื่องเดิมนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่นะ มิ้นจะให้ดูแบบนี้ทุกคันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นเนาะ เพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเอง มิ้นก็ถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดูได้ง่ายๆ และตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ แน่นอนว่าคลิปตรงปกทุกคันไม่มีเมคใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูกันเห็นๆเลยนะคะ ไม่ได้ให้ดูแค่ความสวยของตัวรถนะคะ แต่ยังให้ดูในเรื่องของโครงสร้างความเดิมนะคะ ทุกอย่างให้ลูกค้าเห็นแบบชัดเจน 100% เลยนะคะ คันนี้ขับดีนะคะ ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะคะ ขับแรงมาก มิ้นเป็นคนที่ขับรถเร็วนะคะ แล้วก็ลองขับมาแล้วนะคะ 140 150 ก็เหยียบมาสบายๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถสภาพดีๆ สวยสดไม่มีชนไม่พลิกคว่ำนะคะ ก็ทักมิ้นมาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านคุณMintนะคะ